สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะวันนี้แม่เพียวจะเสนอเมนูก้อยหมักหอยค่ะหมักหอย จูบเด้อบางมีหมักหอยจูบกับเอหอยทรายค่ะแต่แม่เพียวได้หอยทรายถุงนึงแม่เพียวกับก้อยใส่จานที่ถ้วยนี่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นเอหมักหอยจูบนะคะเนี่ย ตอนแรกก็อยากได้หอยทรายอะไรมันหมดค่ะไปช้าไปตลาดนีละไมนะคะนี่หอยจูบที่เขาแกะแล้วนะคะ เขาแกะแล้วนี่ก็ถุงประมาณนี่ยี่สิบบาทค่ะแม่เพียวซื้อสามถุง สามถุงห้าสิบบาทนะคะนี่ ก้อยไปสองถุงนะคะเอวิธีทำแม่เพียวก็ลืมค่ะลืมคิดอยู่ว่าเอจะถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูว่า ก้อยได้แบบง่ายๆค่ะนะแม่เพียวก็เลยเอาแบบรวบรัดไปเลยนะคะเดี๋ยวงวดหน้าแม่เพียวจะให้ดูขั้นตอนตอนก้อยตอนแรกเลยนะคะ ที่แม่เพียวก็จะเอาเอจะนำ หอยหอยนี่นะคะไปต้มใหม่ค่ะต้มใส่มะกรูดตะไคร้นะคะ ต้มประมาณสิบนาทีค่ะน้ำเดือดๆแล้วก็ยกลงนะคะยกลงก็ไปล้าง ใส่กระชอนนะคะ ถ้าใครไม่อยากต้มก็สามารถก้อยได้เลยค่ะแต่แม่เพียวก็ต้องต้มก่อนเพราะกลัวอี มันไม่สุกดีนะคะต้มล้างต้มก่อนนะคะต้มสิบนาทีนะคะ ต้มลวกใหม่นะคะลวกใหม่ใส่จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ไอ้ผักเครื่องเคียงก็ใส่ก้อยหอยก็มี ผักแพรวพวกนี้แหละค่ะต้นหอมผักชีเนี่ยแหละค่ะ ไอ้ ไอ้นี่คือผักอย่างนี้พี่ สาระแหน่มีสาระแหน่มีผักแพรวมีต้นหอมผักชีใส่พวกไอ้สาระแหน่มันจะหอมนะคะมันจะดับกลิ่นคาวของหอยเชอรี่เอ้ยไม่ใช่หอยเชอรี่หอยจูบหอยทรายนะคะนี่แล้วก็มี ข้าวคั่วค่ะน้ำปรุงรสน้ำปลาแล้วก็ไอ้ ชูรสค่ะที่แม่เพียวใส่ถุงนี้เพราะว่าไอ้ลูกชายเพิ่นแกะซองใหญ่แล้วก็มันหกก็เลยเทใส่ถุงแบบนี้นะคะแล้วก็ น้ำปลาร้าขวดนะคะ ใส่น้ำปลาร้าขวดประมาณ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะช้อนขนาดนี้นะคะ หอยจูบนี่สองถุงใส่น้ำปลาร้าประมาณช้อนหนึ่งขนาดนี้ค่ะแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะจะพอดีเลยกลมกล่อมนะคะแม่เพียวไม่ใส่มะนาวเด้อบางคนบางคนชอบก็ใส่มะนาวได้นะคะบีบมะนาวใส่กีบนึงแต่แม่เพียวไม่ชอบเปรี้ยว ก็เลย ใส่ ตอนแรกนะคะตอนแรกเดี๋ยวแม่เพียวอธิบายก่อนตอนแรกแล้วก็เอาลวกหอยเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำก็เทใส่ถ้วยนะคะเทใส่ถ้วยเลยแล้วก็ ใส่พริกป่นพริกป่นก็ประมาณปลายช้อนนี่นะคะพริกป่นปลายช้อนแล้วก็อี ชูรสก็ปลายช้อนนะคะ แล้วก็อีน้ำปลาร้าช้อนหนึ่งค่ะช้อนขนาดนี้นะคะช้อนหนึ่งแล้วก็อีปลาร้าอี น้ำปลาร้าเอยไม่ใช่น้ำปลาร้าอีน้ำปลาน่ะ นิดหน่อยนะคะเราชิมดูก่อนว่าเค็มไม่เค็มแม่เพียวไม่ค่อยชอบกินเค็มค่ะ เราปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไอหั่นต้นหอมผักชีพวกไอผักแพรวพวกไอสาระแหน่นี่ใส่เลยนะคะ ใส่เยอะก็หอมเยอะค่ะใส่เยอะก็หอม เยอะมันจะเยอะปริมาณก็จะได้เยอะแม่เพียวก็ใส่พอดีนะคะ อีหอยสองถุงก็ใส่ประมาณนี้นะคะหอยจูบสองถุง แล้วก็มาคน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 แล้วก็ชิมค่ะแล้วก็กินได้เลยนะคะท่านผู้ชมแค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะก้อยหอยนะคะ เบิ่งค่ะแล้วก็แก้มด้วยพริกอ่อนนะคะไผ่มักเพชรค่ะ ใส่พริกอ่อน กัดกินเลยค่ะกัดกินกับข้าวเหนียวเลย เมนูเช้านี้ของแม่เพียวนะคะนี่ จะแซ่บขนาดเด้อ กินกับข้าวเหนียวนะคะนี่ ก้อยมะหอยนะคะเบิ่งนี่แซ่บแซ่บแซ่บค่ะท่านผู้ชม ยอดเลย พริกก็ใส่ไปช้อนหอมค่ะ แซ่บแซ่บ อร่อยมากค่ะ แนะนำเมนูตอนเช้าของวันอาทิตย์วันนี้คือก้อยมักหอยจูบมักหอยทราย งบแค่ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็ยังเหลือเหลืออยู่เหลือตัวนี้แม่เพียวก็จะอัดฟิตไว้นะคะเอาไว้ ก้อยอีกวันสองวันเดี๋ยวแม่เพียวก็จะซื้อเพิ่มอีกเพราะว่า กินแล้ววันนั้นซื้อมาถุงหนึ่งค่ะกินแล้วรู้สึกติดใจค่ะอร่อยอร่อยมากค่ะอร่อย อร่อยจริงๆ ติดใจก็เลย ไปเลาะดูวันนี้ก็เจอค่ะเจอคนเก่านั่นแหละค่ะคนเก่าที่เขาเคยขายที่ตลาดอีนัดโพธินะคะก็เลยเอาไปเลยสามถุงห้าสิบได้ไหม บอกได้จ้าก็เลยจัดเลยก็เลย ได้หอยจูบสองถุงได้หอยทรายถุงนึงแต่ความในใจแม่เพียวแม่เพียวอยากได้หอยทรายสามถุงเลยค่ะเพราะว่า เนื้อมันแน่นค่ะหอยทราย เดี๋ยวแม่เพียวจะให้ดูหอยทรายอันนี้เป็นหอยจูบนะนะคะนี่หอยจูบเด้อนี่หอยจูบบ้านเราค่ะ หอยทรายจะเป็นหอยเล็กๆแบบนี้เด้อนี่ เนื้อเขาจะแน่นนะคะนี่ นี่คือหอยทรายนะคะนี่หอยทราย จะอร่อยค่ะ เมนู สุดยอดเลย เดี๋ยวแม่เพียวก็จะโซยใส่ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวก็ร้อนร้อนค่ะข้าวเหนียวหุงใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะติบข้าวเหนียวแม่เพียวเนี่ย จะบรรเลงละ แต่บ่มีผักแก้มค่ะบ่มีผักแก้มเลยบ่ได้มีผักจ้ำเลย ก็กินแบบนี้แหละง่ายๆดีค่ะ แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะกับเมนูก้อยหอย จูบนะคะกับหอยทรายแซ่บอร่อยนัวค่ะ ฝากกดติดตามแม่เพียวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ